อ่า วันนี้ยังไม่ครบสัปดาห์นะครับ ผ่านมาประมาณสองวัน ก็จากที่ใช้ระบบเปิดนะฮะ เปิดให้โดนแสงแดดแล้วก็โดนฟ้าฝนไปเลยนะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะ เออ พายุเข้าเหมือนเดิมนะ ก็ รู้สึกว่า อืม ไข่ฟักตัวเยอะขึ้น อ่า นะฮะ เยอะขึ้นเลยนะครับ จากเมื่อวานเนี้ยที่มันจะแบบสี เอ่อ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนเนี่ยมันยังสีชมพูอยู่ วันนี้แตกเยอะมากนะฮะ สังเกตได้นะครับผม นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเยอะขึ้น อืม เยอะขึ้นเป็นทวีคูณเลยฮะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเยอะยังไง เห็นไหมครับ ตามไม้นี่ครับ นะฮะ เยอะเลยครับ อืม ติดเยอะเลยครับ แล้วตามขอบอ่างนะครับ อ่า คิดว่าเป็นพันตัวฮะ อืม ตาม อ่า นี่อีก ฮะ โอ้โห ขอบอ่างเยอะมากเลย นะครับ ลงทุน สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ เอ่อ เติมอากาศให้น้ำมันนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวคงต้องปรับออกซิเจนนิดละ ต้องปรับวาล์วลม ปรับวาล์วลมใหม่ละ ปรับวาล์วลมให้มัน เอ่อ ใส่มาที่อ่างของหอยหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ย ลม ลม ลมจริงๆอ่ะแบบเป็นสองเส้น อันนี้คือ อันนี้คือลมของ เอ่อ อ่างหอย อันนี้คืออ่างกุ้ง อ่า อ่างกุ้ง ฮะ จากกุ้งนี่ก็นี่ละ เดี๋ยวจะแบ่งลงมาที่ แบ่งลมมาที่อ่างหอยนะฮะ อ่า เนื่องจากว่าหอยเริ่ม ชัดเจนละ นะฮะ อ่ะ แค่นี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก อืม ก็อยากจะทำเป็น Footprint เนาะครับผม อ่า